ว้าว
น้องมันไม่ได้ทำอะไรเลย เท้ามันโดนเฉยๆอ่ะ
เหนียวทำอะไรก็ผิดแต่เหนียวยังไม่ได้ทำอะไรเลย ถอนหายใจยกใหญ่เหนียวยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นอน
เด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  สวัสดีครับพี่พี่วุ่นวายสตอรี่ channel นะจ๊ะ ว้าว
น้องมันไม่ได้ทำอะไรเลย เท้ามันโดนเฉยๆอ่ะ
เหนียวทำอะไรก็ผิดแต่เหนียวยังไม่ได้ทำอะไรเลย ถอนหายใจยกใหญ่เหนียวยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหนียวแค่พลิกตัวแค่นั้นเองพี่สาก็โวยวายใส่เหนียวแล้วว่ะโธ่ชีวิตเหนียวมันทั้งน่าสงสาร
มันสิมาโวยวายอีหยังจังไดกะตีนมันไม่สะกิดสากนะสากนอนของสากอยู่ดีๆสากก็อยากนอนมื้อคืนก็บ่ได้นอนนี่มันเอาตีนมาสะกิดเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่มันเอาตีนมาสะกิดสากนะเป็นหยังคือมันนอนดีๆมันนอนเขียตีนสะกิดสากขาสะแตกอีหยังคือมันนอนคือแม่มันบ่เห็นมันแม่มันนอนเห็นนะ ฮะ
เหนียวก็ไม่ได้ตั้งใจครับโอ้น่าสงสารเหนียวจังเลยเกิดมาพ่อเจ้าก็กัดแต่ว่าพ่อเจ้าเหนียวไปกัดก่อนแต่พี่สากนะ
อย่ามาว่าเด้อย่ามาว่าเด้
พี่สากเหนียวไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะเหนียวแค่เอาเท้าไปโดนนิดเดียวเนี่ยแค่โดนแค่นี้เองเนี่ย แค่นี้เลยทุกคนแค่นี้เหนียวโดนพี่สากด่า เหนียวเสียใจเหนียวน่ะรักพี่สากมากๆเลยนะเหนียวน่ะรักพี่สากมากกว่าพ่อเจ้าอีก
อย่ามาว่าตีนมึงน่ะสกปรกคือหยังนี่อย่ามาว่าอย่ามาว่านึกว่าท่านได้เอาออกอยู่ ยังไม่สูนนะบัดนี้นี่บ่ได้ตาฮักบ่ได้ใจดีขึ้นหน้าตาเด้อลงมาเด้อ เอาออก เอาออกแม่เจ้าเอาออกหรือไม่เอาออกถ้าไม่เอาออกฉันจะสูนแล้วนะฉันจะตกมันรู้ไหมตกมันดูตัวฉันก่อนนะปกติเขามีแต่ช้างตกมันนะอันนี้มึงจะเห็นหมาอ้วนตกมันนะเอาออกไหม
เอาออกนะลูกนะ เอาเท้าออกมานะ
มันบอกออกอยู่ในสกปรกบันนี้บอยมันเอาตีนไปไกลดู
เอาออกนะลูกนะขยับตัวนิดนึงนะ พลิกตัวนิดนึงอุ๊ย
อย่ามายุ่งกับเหนียวนะครับอย่ามายุ่งเหนียวสะดวกนอนแบบ
นี้เอาออกมานิดเดียวเพราะว่าตีนตัวเองเท้าตัวเองอ่ะมันไปฝั่งพี่สากับตัวเองไม่นอนดีๆล่ะเห็นไหม เอ้า
ที่เท้าพี่ตาก็ยังมาขุดดากเหนียวเลยครับ
อ่ะก็พลิกตัวมาทางนี้นิดนึงตัวเองก็ไปนอนบังประตูอย่างนั้นน่ะ เออพี่สากไม่ว่าอะไรหรอกพี่สากแบบ ตกใจอีอ้วนมันก็ใจหายแท้
ก็ยังว่าหน้าตาสาวมันบ่ดีคืออารมณ์เด้อโอ้ยบอกผิด <laughs> อารมณ์สาวมันบ่ดีคือหน้าตาเด้อเห็นน่ารักแบบนี้อย่าเอาหึงหวยเวลานอนนะเวลานอนนี่งุนงิดง่ายชิบหายเลยช่วงนี้สงสัยกลับไปเป็นสาวอีกครั้งฮอร์โมนมันสวิง
สวิงลูก <laughs> สวิงสวิง อีสากให้น้องแม่ แม่เบื้องหน้าแม่เบื้องหน้ามันน่ะหนามันนั่งไหลบักข้าวเหนียวนะมันนอนไม่รู้เรื่องหยังมันเอาตีนน่ะแบบคือมันพลิกโตเป็นบอแม่ตอนนี้ตีนน่ะแค่สะกิดมันนิดเดียวนะแม่มันกัดน้อง
เพิ่นก็อยากไปนอนให้เด้อันนาประตูนั่นน่ะ มองขวางขวางเขามองบ่คือบ้านเขาน่ะ
ไปนอนตรงนู้นไปลูกเดี๋ยวมันจะโดนกัด
เอานี่ออกเอานี่ออก
เดี๋ยวมันจะโดนกัดอีก
ระวังอีสวยเด้อระวังอีสากเด้อ
มันเลยสิถือกัดอีก อ่ะนอนเชียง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 นะเชียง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 อึ๊บ
เพิ่น
พลิกตัวขึ้นมาโอเค โอเค สบายใจได้น้องไม่โดนแล้วน้องไม่โดนแล้วโอเค
หนาวบันไดก็ยังให้เปิดแอร์อยู่
ตื่นมาพักผ่อนบ้างนะลูกนะนี่มันชัดดุกดิกดุกดิกเยอะโอเค เดี๋ยวบักขเหนียวถือให้หรือตดมัน <laughs> มันจับแม่กับเพื่อนไปหมด
เก่งกับปุกกาแฟมึงกินบ่นี่เก่ง